ก็สวัสดีครับพบกับผม Baskung Gamer เช่นเคยนะครับ จะมาวันนี้ก็จะมา เอ่อบอกรหัสคูปองของวันนี้นะครับ คูปองเกมเศรษฐีนะครับ ก็ถ้าเห็น วันนี้เห็นการ์ดผมไปไหนหมดก็ไม่ต้องถามนะครับ โอเค เพื่อนผมมันแกล้งผมครับ ขายการ์ดเอ็ดบวกผมไปทั้งหมดสิบใบนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการไม่คุยกับมันแล้วครับ โอเค เราก็มาเข้าเรื่องคูปองของเราดีกว่า ก็ไปที่คูปองนะครับ โอเค Happy Lucky Code นะครับ พิมพ์ว่า N Enter Map นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ รอเป็นพิมพ์ก่อนนะ ไหน ก็ E N T E R M A P นะครับ แบบนี้นะครับ Enter Map ก็กดตกลงนะครับ โอเค ไปดูกันว่าจะได้อะไร แป๊บนะครับ มีแต่ซองมาม่าเยอะทั้งนั้นนะครับ เล็กซี่ตัวโหดๆผมไปหมดแล้วครับ โอเค ก็ เอ้ย ได้ป่าวะ เออ อ้าว เวน ไม่ได้หาอะไรเลย เอ้ย นี่ไงบาโบราณ อ๋อ ได้ลูกบาศก์คาถาโบราณมานะครับ เราก็นึกว่าไม่ได้อะไรเลย อ่าไป คงจะไม่มีอะไรแล้วนะ มันเรียงของมั่วมาครับเว้ย เกมเศรษฐีอัพ อัพแผนที่ใหม่เนี่ย เครียด ไหนดูสิ มีอะไรบ้าง อืม ไม่ใช่ จะมีอะไรดีไหมเนี่ย ลูกบาศก์คาถาโบราณ ก็ผมคงจะต้อง แปะเพชรเปิดกันแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวหาใหม่ จะไปหาใหม่แล้วกัน แค่แปดเพชรเอง อืม ได้ของคืนดีมาก ผมก็จะมายัดผงกันนะครับ โอเค เปิดไป จะเปิดเลยดีไหม มาเปิดโชว์เลยดีกว่า คงไม่ได้อะไรดีหรอกครับ เอาเปิดไป อย่านะ อย่านะ โอ้ สุดยอด เออ ก็ รับของแป๊บ ไม่รับละ ขี้เกียจละ โอเค ก็จะมาบอกว่า มันสามารถใช้การ์ดเงาได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดู ผมมีการ์ดเงาเปล่าอะ จำได้ว่ามีนะ นี่ไง เอ้ย ไม่ใช้ไม่ได้วะ อ๋อ นี่ไง ต้องเป็นการ์ดเงาของ พวกนี้สินะ อ๋อ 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 ก็ เก็บไป โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย